ที่ Landyhome สาขาราชพฤกษ์เรามีแบบบ้านให้เลือกมากกว่า 300 แบบ เยอะที่สุดในตลาดรับสร้างบ้านเลยนะครับ และที่สำคัญสามารถปรับแบบบ้านได้ตามต้องการ ที่ Landyhome ยังสร้างบ้านพร้อมนวัตกรรมแคปพลัสบ้านปลอดฝุ่น PM 2.5 และเชื้อโรค แถมยังมีระบบ CP Design บ้านปลอดแมลงสาบเจ้าเดียวในตลาดรับสร้างบ้าน มีตัวอย่างวัสดุสุดพรีเมียมให้เลือกที่สาขาอย่างครบครัน อ้อสร้างบ้านกับ Landyhome สาขาราชพฤกษ์เรามีบริการยื่นกู้เต็ม 100%แถมยังมีบริการ Pre-Approve ที่สาขาเลยครับ
มาที่สาขาราชพฤกษ์ลูกค้าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย มาเลือกแบบบ้านสไตล์ที่ชอบ มาปรึกษาสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ หรือถ้าลูกค้าต้องการวางแปลนบ้านลงบนที่ดิน ลูกค้าสามารถนำสำเนาโฉนดที่ดินมาที่สาขาได้เลยค่ะ
โอ้โห ทั้งบริษัทมั่นคง นวัตกรรมครบ และใช้วัสดุพรีเมียมขนาดนี้ ถ้าคิดจะสร้างบ้านก็ต้องสร้างกับ Landyhome แล้วนะครับ เพราะว่านักธุรกิจหรือว่าดาราดังของประเทศเนี่ย ใครๆ ก็สร้างบ้านกับ Landyhome มาทั้งนั้น Landyhome สาขาราชพฤกษ์เดินทางสะดวกอยู่ในโครงการ The Perfect ราชพฤกษ์และตรงข้ามกับ The Circle ราชพฤกษ์แวะมาคุยกับเราก่อนได้ครับ